สัญญาเนี่ยเหรอ ที่นี่เขาจะมาทำอะไรเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันใช่ไหมคะ ของว่านล่ะคะว่านชวนใครมาคะ
เนี่ยครับ
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ของคนอื่น คนนัททิว
อ่าก็คือนะพี่ตีแล้วก็พี่มิวสิกเนี่ยครับสามคนเราเชิญพี่ปอยตรีชฎาครับผม
ค่ะ
มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
มีอะไรคิดการอะไรกับเขาหรือเปล่า และอีกคนหนึ่งล่ะคะสาวสวยพิธีกรมากความสามารถที่จะมาอยู่บนเวทีนี้ก็คือน้องนาเดียนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เรามีสองท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มมาร่วมพูดคุยกับเราให้หนุ่มๆได้แซวกัน ซึ่งก็จะเป็นแขกรับเชิญในวันนั้นของเราด้วย
อย่าอย่าคอนเสิร์ตยังไม่เริ่มอย่าก่อศึก พี่พี่ก่อนเอาพี่พี่ก่อนทีทีเวลาอะไรต่อเมื่ออะไรก็มาว่ากันแก่แก่พี่อายุมากกว่าต้อง
คือ พี่ พี่ยังไม่ไม่ยอมปล่อยก่อน
เออต้องให้เกียรติคนอายุมากกว่าเออ
ดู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 
เตรียมเตรียมกันล่วงหน้า
ค่ะที่นั่งรอกันขนาดนี้เราไปพบกับแขกรับเชิญของทั้งแปดหนุ่มกันเลยนะคะขอเสียงต้อนรับน้องปอยตรีชฎาและสี่ยาริยา เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ นี่ก็คือสองสาวที่ถือว่าเป็นตัวแทนสาวๆทั้งประเทศที่ได้ขึ้นเวทีไปท้าดวลกับแปดหนุ่มโสดนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะ
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
โหไหมคะ
เจอ
สเปคไหมคะ
เจอน้องปอยแล้วหมดเลยค่ะ
ถามสองสาวดีกว่านะคะว่ารู้สึกยังไงที่ได้ถูกเชื้อเชิญมาร่วม Concert ครั้งนี้อะค่ะ
งงค่ะ ก็ยินดีค่ะยินดีมากก็ก็เอ่อแปลกใจจริงๆตอนแรกก็แปลกใจว่าฮะจริงเหรอแต่ว่าแต่ว่าก็ยินดียินดีที่จะมาร่วมงาน
อ่า ค่ะน้องปอยนะคะ
จริงๆก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าทั้งแบบทุกคนนี้จะแน่แค่ไหนก็จะลองดูสักที
นี่โอ้โห
เฮ้ยนัททิวนัททิวนัททิว
ยังไง
นิดนึงนะ
ท้าเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเออน้องปอยนะที่เราคุยกันไว้ก็คือเรื่องเรื่องเราระหว่างเราคงเป็นไปไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวคุยกันวันหลังแล้วกันนะ
คุยอะไรกับเขา
ไม่ที่ผมจะยืนกันครับไม่ให้ผม
น้องปอยมาถึงนี่เขามาพร้อมกับคำท้าว่าหนุ่มๆจะแน่หรือเปล่าตอบรับคำท้าเขาว่ายังไงคะหนุ่มๆคะพี่บอยอย่ายอมพี่อย่ายอม
เออ
ผมว่านะครับของนี้มันก็ต้องลองก่อนนะฮะไม่ลองไม่รู้นะ
เอ๊ะ ต้องลองสักตั้งใช่ไหมคะว่าใครจะแน่กว่ากันนะคะหนุ่มๆเมื่อกี้เขาคุยกันไว้มากมายเลยว่าในวันนั้นเนี่ยเขาจะมีกลเม็ดเด็ดพายมีสิ่งที่เตรียมมาฝากแฟนๆแล้วฝั่งสาวๆล่ะคะมีอะไรมาฝากกันบ้าง
ก็คือเท่าที่ทราบนี่ก็คือในแต่ละ Concert ที่จะมีแต่ละช่วงที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งช่วงที่ เราจะมาเล่นเนี่ยก็จะเป็น part ของ อะไรที่ค่อนข้างจะเป็นแนวคือ อะคูสติกการเล่นดนตรีสดอะไรเงี้ยเป็นการแจมกันซึ่งจะเป็น part ที่ปกติ
อ่า ค่ะ อืม นี่ก็จะได้เห็นแบบว่านักดนตรีตัวจริงนะคะทั้งนักร้องนักดนตรีมาแข่งกันบนเวทีในในอีกอารมณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะแล้วน้องปอยนะคะน้องปอยจะร้องจะเต้นกับเขาด้วยไหมคะ
แน่นอนค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฝึกซ้อมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะก็
ค่ะ
นอกจากจะฝึกซ้อมในสตูดิโอแล้วตอนนี้จะฝึกซ้อมที่บ้านด้วยเพราะว่าต้องมาดูว่าเอ่อในคอนเสิร์ตนี้ต้องมีคอและร้องด้วย
นี่ ฮะ
มีต้องฝึกคอ
จริงเหรอบอกบอกได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
มีมากกว่านี้ค่ะนี่แค่ออเดิร์ฟ
โอ้โห คือที่เราอุบไว้ทั้งหมดเนี่ยมาเปิดเผยที่น้องปอยคนเดียวเลยนะคะเจเริ่มจะสงสัยแล้วค่ะว่าวันนี้แปดหนุ่มเนี่ยเขามาเขาก็เปิดเผยโฉมหน้าปกติแต่มีอีกสองคนนะคะที่อยู่ด้านข้างกับด้านบนน้องปอยเขาใส่แว่นดำมาบังสายตาเขา
คือ
ด้วยแบบว่าคิดอะไรกับปอยหรือเปล่า
เพื่อเวลามองอะไรมันจะได้สะดวกหน่อย
แล้วว่าล่ะคะอยู่มุมสูงเลยค่ะว่า
ผมผมพูดคำเดียวว่าผมมองตลอดนะครับ ตั้งแต่หลังเวทีแล้ว ครับ
โอ้โหตายละสาวๆจะรอดเงื้อมือไปได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่แค่สองท่านนี้เรายังมีสี่สาวเกอรี่เบอรี่ที่เซ็กซี่อย่าบอกใครนะคะแล้วก็สาวนาเดียพิธีกรมากความสามารถเธอจะมาทำอะไรต้องติดตามนะคะอ่ะไหนๆเป็นตัวแทนสองสาวถ้ามีโอกาสให้เลือกจริงๆแปดคนนี้ทั้งยารินดาแล้วก็น้องปอยเนี่ยจะเลือกหนุ่มคนไหนดีคะ ให้คนเดียวนะคะให้คนเดียวเท่านั้นนะคะ ปอยตัดสินใจลำบากมาก
พี่พี่ยกให้ปอยหมดเลย
ขอให้กำลังใจทั้งสองคน
เออไหนน้องปอยลองกวาดสายตาดูสิคะด้านหลังก็มีซ้ายขวาก็น่าเลือก ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
จริงๆเหมือนใจนะคะเพราะทุกคนบอกว่าเอ่อแต่คือแต่ละคนก็ต่างต่างละต่างละสเปคกัน
ค่ะ อ่า
พี่ตุ้ยก็ดูแบบว่าหล่อไปเลยใส่สูทนะคะ ส่วนพี่ต้นก็ดูแบบน่ารักเรียบ
อ่า พี่พลอยล่ะ
พี่พลอยดูขี้เล่น
นัททีล่ะ
แม่ที่ดูแบบเป็นคนขี้อ้อน
นัททีนัทที
พี่ดูดู take care
เอ่อมิวสิก
เอ่อ
ผมรู้แล้วครับว่าผมว่าดูแบบไม่ได้
พี่ ดูเป็นเด็กๆเลย
อ่าตีตีอ่ะ
ดูเงียบขรึม
ก็
เออ
ก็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 
สงสัยสงสัยปอยจะตีผิดแล้วล่ะแล้วว่าล่ะคะว่า
ก็ดูแบบเป็นเป็น playboy
อ่า แต่ character ไม่โดนใจเลยเหรอหรือว่ารวบตึงเลยเอาหมด ก็แตกต่างกันไปแล้วตัดสินใจไม่ได้นะจุดนี้
ไม่ได้รอรอดูในคอนเสิร์ตดีกว่าค่ะว่าปอยจะเลือกใคร
เออ แล้วของยารินดานะคะชอบแบบไหนคะจาก character ที่น้องปอย